คนรำก็นับด้วยนะคะเราจะได้เป็นแบบที่ถูกต้อง ก้าวขวาออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองพักห้า อันนี้ยังไม่นับนะคะจะนับเป็นหนึ่งจังหวะหนึ่ง สองอันนี้ท่าไหว้นะคะ สาม สี่ ห้า หกหมดห้าพักนะคะ หนึ่งออกด้านขวามือออกไปด้านขวาเลยนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หกหมดห้าพักห้า ก้าวขวาลง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะคะเข้ามาเป็นสิบสี่จังหวะบนสิบสี่ เก้ายกนะคะ มือต่ำ นี่นับเป็นหนึ่งชุดใหญ่นะคะหนึ่ง ทำอยู่หกชุดใหญ่นะคะ ลงตาม สอง เอียงขานะเอียงตรงที่ขายกนะคะ สาม สี่ ห้า หกจะมีจังหวะบน หมดพักท่า ลงนะคะขวาหนึ่งสองสาม สี่จังหวะหกจะนั่งนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบจังหวะพักลงสิบเอ็ดสิบสองมือซ้ายขึ้นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สองหนึ่ง สองสาม สาม หนึ่ง สองสามสี่ หนึ่ง สองสาม ห้า หนึ่ง สองสามหมดหกพักห้า ขึ้นขวา หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกลงหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองพักห้า ไป หนึ่ง เอียงวงในนะคะ สองเอียงเข้าวงใน ทำสี่ครั้งใหญ่ สาม อ่าพักท่านะคะบนพักท่าลอยจนฝ่าขึ้น เก้าแตะเอียงตามขวา หนึ่งทำอยู่หกครั้งใหญ่นะคะ สอง สาม สี่ ห้า ระวังจะหมดนะคะ หกพักท่า ก้าวซ้ายยกขวาจีบคู่ตามยังไม่นับนะคะจนหมดจังหวะหนึ่ง สอง สาม สี่ วางก้าวซ้ายลงนะครับ แต่ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปดจังหวะนะคะจังหวะท่านี้เจ
อ่ามัน็
ด
มีหนังสือมาค่ะ
แปด
สองฉบับค่ะวันที่สิบ
หมดแปด
เจ็ด
แปด
ค่ะ
สอง
อ่า
สามโยก
วันที่สิบเจ็ดก็ได้ค่ะ
หนึ่ง
เสียค่าบัตรแล้วก็เข้าโรงพยาบาล
สี่ชุดใหญ่หนึ่ง
หรือว่าให้ไปหาที่ไหนคะ
สอง สาม
จ้าจ้า
สอง หนึ่ง สอง
ค่ะอยู่โรงพยาบาลใช่ไหม
สามโยก สาม
จ้า
แตะ
จ้า
แตะ
ค่ะค่ะ จ้า
แตะจังหวะที่สี่หมด
จ้า
สี่
จ้าขอบคุณค่ะ
แตะ
ค่ะ
แตะ ต้นลงนะคะหนึ่ง หน้านะคะ สองสองชุดใหญ่แล้วนะคะถ้าจะรวมกันนะคะ ท่านี้กับท่าที่สองนี้จะรวมกันนะคะวงระดับวงกลาง สาม หมดสามจังหวะนะคะ ห้าพลาน รวมกันนะคะนี้สองสอง สาม สี่แปดจังหวะใหญ่นะคะ นับด้วย ห้า หก เอียงออกนะคะ เจ็ด ระวังบนนะคะ แปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดสิบหกครั้งนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก หนึ่ง สองแปดครั้งนะคะสาม สี่เอียงทางยกมือห้า หก เจ็ดระวังเปลี่ยนนะคะแปดย้ำเลยนะคะ หนึ่งเอาเดินเดินค่ะเดินสองเดินเดินลงไปนะคะหัวแถวเดินลงไปเลยนะคะเดินตามสี่เดินลงเลยนะคะ อ่าวิทยากรอยู่กับพี่เดินค่ะเดินค่ะเดินเดิน อ่าไปเรื่อยๆจนหมดเพลงเดินเออสวยมากค่ะ ไปเรื่อยๆจนจบเพลงนะคะจนกว่าจะ เคลื่อนขบวนออกไปโรงเรียนไทยเลยนะคะ ย่างเลยค่ะย่างเลยค่ะ อาวายนะคะวายในบ่ายผู้บายอาจารย์โอ้